สวัสดีค่ะ เจอกับมายเช่นเคยนะคะมายนะคะฟอร์ดจัดเต็มนะคะ วันนี้นะคะมายก็จะพามาดูรีวิวชุดแต่งนะคะของตัว FordRanger XLT นะคะอ่าวันนี้มาในเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ มาเป็นสีเทาดำนะคะ แต่ก่อนที่จะมาดูอ่าตัวชุดแต่งการมายก็ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามในช่องอารีวิวรถ Ford ให้มายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามายแปลงโฉมตัวนี้เป็นแบบไหนนะคะ เริ่มที่ตัวกระจังด้านหน้าเลยค่ะ กระจังด้านหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นคำ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นตัวตะข่ายนะคะ เป็นตัวหนังสือ สาม ดี นะคะ เพิ่มความดูมีมิติให้กับหน้ารถยิ่งขึ้นนะคะ ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นตัวสกู๊ป สกู๊ปตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ จะดูออฟโรดนิดนึงนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ค่ะ ชิ้นต่อมานะคะ ตัวนี้ครอบไฟหน้าไม้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ให้ดูคมเข้มยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ถัดมาเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้เป็นตัวเห็นหมุดนะคะ หก นิ้วนะคะ ค่ะ ชิ้นต่อมาที่แปลงโฉมให้ก็จะเป็นตัวแม็กยางแม็กซีดนะคะ ลาย หก ก้านนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ทับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้ออฟโรดนะคะ ทนทุกสภาพผิวบนท้องถนนค่ะ ครอบโลโก้กระจกมองข้างนะคะ เบ้ามือจับกันรอย ตัวนี้ไม้ก็แปลงโฉมเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคะ มาจากตัวโรงงานไม้ต้องแจ้งก่อนนะคะ เป็นชุดสีโครเมียมทั้งหมดเนาะ อันนี้ไม้ก็เปลี่ยนแปลงให้นะคะ เพื่อให้ตัวรถดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ฟิล์มสามารถเลือกขนาดได้นะคะ ว่าลูกค้าจะเอาแบบขนาดไหนแล้วก็ยี่ห้อไหน อันนี้ไม้ก็มีให้เลือกนะคะ ราวหลังคาราวหลังคาตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าเลือกได้ค่ะ ค่ะ สติกเกอร์ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นลายแรปเตอร์นะคะ สติกเกอร์ลูกค้าก็เลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน ค่ะ roll bar เหล็กนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ค่ะ ครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เราก็ครอบให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สติกเกอร์ลายแรปเตอร์นะคะ ดูรอบๆตัวรถกันนะคะ ครอบฝาถังไม้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ลองมาดูด้านในกันค่ะ ตัวนี้นะคะตัว Ranger XLT ของเราจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แต่ตัวนี้ไม้ได้แปลงโฉมเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นเบาะหนัง นะคะ เดินตะเข็บสีขาว ค่ะ รายละเอียดเก็บได้ดีมากเลยนะคะ ตัว FordRanger XLT ของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจอ แปด นิ้วทั้งหมดแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจหรือกำลังมองหารถ Ford อยู่ก็ติดต่อมายโดยตรงได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ มายยินดีให้คำปรึกษาและก็คำแนะนำนะคะสำหรับวันนี้มายก็รีวิวเท่านี้เนาะสวัสดีค่ะ